สำหรับใครนะครับที่กลัวธนาคารส่งข้อมูลให้สรรพากรลองฟังคลิปนี้ดูครับเผื่อจะเข้าใจชัดเจนมากยิ่งขึ้น สวัสดีครับพี่หนอม TAXBugnoms ครับกลับมาเจอกันอีกแล้วกับรายการภาษีออนไลน์รายการที่จะมาช่วยตอบคำถามภาษีรวมถึงแชร์เทคนิคในการจัดการภาษีแบบ Exclusive เจอกันแบบนี้ครับทุกวันอาทิตย์สองทุ่มตรงที่ ไลน์ แอท TAXBugnoms ครับถ้าพร้อมแล้วอย่าลืมกดติดตาม TAXBugnoms ไว้แล้วไปฟังกันเลยครับสำหรับตอนนี้นะครับเรามาคุยเรื่องของธนาคารส่งข้อมูลให้สรรพากรอีกแล้วนะครับเป็นอัปเดตล่าสุดปีหกห้าเลยหลายคนยังไม่รู้ว่าต้องทำตัวยังไงมาฟังประเด็นสำคัญที่ต้องรู้อีกทีหนึ่งพี่หนอมสรุปให้ฟังครับอธิบายแบบนี้นะครับคำว่าธนาคารส่งข้อมูลให้สรรพากรเนี่ยเอาจริงๆไม่ใช่ธนาคารอย่างเดียวครับแต่ความหมายจริงๆของกฎหมายฉบับนี้เนี่ยหมายถึงสามคนนี้นะครับก็คือธนาคารสถาบันการเงินรวมถึงผู้ให้บริการเงินอิเล็กทรอนิกส์หรือว่า e-wallet ครับดังนั้นถ้าเกิดในคลิปนี้แทนคำว่าธนาคารเนี่ยให้นึกถึงสามคนนี้นะครับไม่ใช่แค่ธนาคารอย่างเดียวครับโดยกฎหมายฉบับนี้นะครับบังคับใช้จริงจังเนี่ยย้อนไปตั้งแต่ปี สองห้าหกสาม เลยครับโดยมีกำหนดให้แต่ละธนาคารที่ว่านี้นะครับส่งข้อมูลให้กับสรรพากรครับข้อมูลที่ว่าเนี่ยจะดูเป็นรายปีครับตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคมจนถึงสามสิบเอ็ดธันวาคมของทุกปีถ้าหากว่ามันเข้าเงื่อนไขตามเกณฑ์ที่กฎหมายกำหนดไว้เนี่ยธนาคารแต่ละแห่งก็จะมีหน้าที่ส่งข้อมูลให้กับสรรพากรภายในสิ้นเดือนมีนาคมของปีถัดไปครับอธิบายแบบนี้นะครับสมมุติในปีสองห้าหกสี่ที่ผ่านมาเนี่ยถ้าข้อมูลตั้งแต่มกราจนถึงธันวานะครับในธนาคารไหนนะครับเข้าเงื่อนไขธนาคารนั้นครับก็จะต้องมีหน้าที่ส่งข้อมูลที่ว่านี้ให้กับกรมสรรพากรครับภายในเดือนมีนาคมสองห้าหกห้านั่นเองครับโดยข้อมูลที่ส่งนะครับก็จะเป็นข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของบัญชีนั่นแหละครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของชื่อนามสกุลเลขประจำตัวบัตรประชาชนหรือว่าเลขประจำตัวผู้เสียภาษีไปจนถึงจำนวนครั้งและจำนวนเงินซึ่งเดี๋ยวเราจะมาว่ากันต่อครับว่าเงื่อนไขอะไรนะที่ทำให้ธนาคารต้องส่งข้อมูลให้สรรพากรครับแต่ก่อนจะอธิบายเงื่อนไขนะครับพี่หนอมเน้นตรงนี้นิดนึงนะครับเพราะมีหลายคนถามมาบ่อยเลยคำว่าธนาคารส่งข้อมูลเนี่ยให้ดูแยกเป็นรายธนาคารนะครับแต่ดูทุกบัญชีในธนาคารนั้นครับสมมุติพูดถึงธนาคาร A เนี่ยธนาคาร A เขาก็จะดูทุกบัญชีของลูกค้าที่เปิดบัญชีกับธนาคาร A สมมติพี่หนอมเปิดไว้สามบัญชีธนาคาร A ก็จะมานับบัญชีเนี่ยทั้งสามบัญชีเนี่ยรวมกันคือดูทุกบัญชีของคนคนนี้ในธนาคารนั้นครับส่วนธนาคาร B ครับก็จะไปดูลูกค้าของธนาคาร B ซึ่งแต่ละที่เนี่ยก็จะไม่ได้เชื่อมโยงข้อมูลกันหรือว่านับข้อมูลร่วมกันนะครับดังนั้นการดูจะนับแยกเป็นรายธนาคารครับซึ่งเงื่อนไขของกฎหมายที่กำหนดให้ส่งข้อมูลเนี่ยมันจะมีเงื่อนไขอยู่ที่สองกลุ่มด้วยกันนะครับซึ่งสองกลุ่มนี้เนี่ยก็มีความแตกต่างกันตามนี้เลยครับหลักเกณฑ์แรกของการส่งข้อมูลนะครับให้ดูจำนวนครั้งอย่างเดียวนะครับคำว่าจำนวนครั้งเนี่ยนับอะไรนะครับนับรายการที่เงินเข้าเน้นตรงนี้นะครับคำว่าเงินเข้าแต่นับเป็นจำนวนครั้งดังนั้นถ้าเกิดเข้า ทุกบัญชีในธนาคารนั้นเนี่ยรวมกันทั้งปีแล้วเนี่ยมันถึง สามพัน ครั้งแปลว่าธนาคารนั้นจะมีหน้าที่ส่งข้อมูลให้สรรพากรโดยที่ไม่ดูจำนวนเงินเลยครับว่าเข้ากี่บาทขอแค่จำนวนครั้งรวมทุกบัญชีถึง สามพัน ครั้งอันนี้ถูกส่งแน่นอนครับส่วนอีกเงื่อนไขหนึ่งนะครับแบบที่สองเนี่ยคือดูทั้งจำนวนครั้งที่เข้าแล้วก็ดูยอดเงินรวมที่เข้าด้วยนะครับโดยจะต้องเข้าทั้งสองเงื่อนไขนะครับคือทั้งจำนวนครั้งและก็จำนวนเงินซึ่งจำนวนครั้งเนี่ยจะอยู่ที่ สี่ร้อย ครั้งครับถ้านับจำนวนยอดเข้าถึง สี่ร้อย ครั้งรวมทุกบัญชีและต้องมียอดเงินรวมกันเนี่ยถึง สอง ล้านบาทด้วยแบบเนี้ยจะถูกส่งครับซึ่งเน้นอีกทีนะครับเงื่อนไขที่สองจะดูรวมกันทั้งสองเงื่อนไขจำนวนครั้งต้องถึงแล้วก็จำนวนเงินต้องถึงด้วยถ้าเข้าอันใดอันหนึ่งเนี่ยอันนี้ถือว่ายังไม่เข้าเงื่อนไขนะครับต้องเข้าทั้งคู่ครับผมดังนั้นถ้าเกิดเรามีหลายธนาคารครับเราก็ดูว่าแต่ละธนาคารเนี่ยมันเข้าเงื่อนไขไหมนะครับซึ่งเงื่อนไขที่ว่าก็มีสองอันอย่างที่บอกเนอะอาจจะเข้าเงื่อนไขใดเงื่อนไขหนึ่งก็ได้เช็คเงื่อนไขให้ดีครับถ้าเข้าเงื่อนไขใดเงื่อนไขหนึ่งแล้วธนาคารเขามีหน้าที่ส่งข้อมูลให้นะครับอันนี้ต้องทำใจไว้เลยว่าถ้าเข้าก็ถูกส่งครับแต่ทีนี้ครับก็มีหลายคนครับกลัวว่าจะถูกส่งข้อมูลครับวิธีการแก้ง่ายเขาก็เลยบอกว่างั้นไปเปิดหลายธนาคารสิเปิดบัญชีไว้หลายๆธนาคารแล้วก็ดูจำนวนครั้งจำนวนเงินให้มันไม่ถึงเกณฑ์ที่จะถูกส่งสิแบบนี้ก็น่าจะรอดไม่ถูกส่งใช่ไหมซึ่งคำตอบตรงนี้นะครับถ้าเปิดบัญชีหลายธนาคารแล้วก็แต่ละธนาคารเนี่ยจำนวนครั้งจำนวนเงินเมื่อกี้ไม่เข้าเงื่อนไขแบบนี้ไม่ถูกส่งใช่ไหมคำตอบคือใช่ครับแต่พี่หนอมอยากจะอธิบายเพิ่มเติมนิดนึงนะครับไอ้คำว่าไม่ถูกส่งเนี่ยอาจจะทำให้หลายคนเข้าใจผิดได้ครับสิ่งที่เราต้องเข้าใจในประเด็นสำคัญเนี่ยมันมีอยู่สามคำครับคือคำว่าส่งคำว่าตรวจแล้วก็คำว่ายื่นครับผมทั้งสามคำต่างกันยังไงนะครับให้มองสามคำนี้แยกกันเลยครับส่งตรวจยื่นสามคำนี้ไม่ใช่เรื่องเดียวกันครับการไม่ถูกส่งไม่ได้แปลว่าจะไม่ถูกตรวจการถูกตรวจอาจจะถูกส่งหรือไม่ถูกก็ได้และการยื่นภาษีเป็นหน้าที่ในการยื่นตามกฎหมายครับเล่าแบบนี้นะครับถ้าส่งก็คือกฎหมายกำหนดให้ส่งครับถ้าเงื่อนไขมันไม่เข้าก็แปลว่าไม่ถูกส่งแต่มันไม่ได้แปลว่าเราจะไม่ถูกตรวจครับเพราะการตรวจสอบของสรรพากรนั้นไม่ได้ดูจากแค่การส่งข้อมูลเท่านั้นครับไม่ว่าคุณจะถูกส่งข้อมูลหรือคุณไม่ถูกส่งข้อมูลเนี่ยสรรพากรมีข้อมูลอื่นที่ใช้ในการตรวจสอบด้วยดังนั้นบางคนไม่ถูกส่งก็ไม่ได้แปลว่าคุณจะไม่ถูกตรวจและถ้าเกิดใครใช้วิธีการกระจายบัญชีเปิดไว้หลายธนาคารเมื่อถูกตรวจสอบและสรรพากรขอดูข้อมูลอันนี้บอกเลยนะครับว่ามีโอกาสที่จะถูกประเมินภาษีได้เพราะพฤติกรรมในการเปิดกระจายบัญชีธนาคารเนี่ยมันก็ฟ้องชัดอยู่ประมาณนึงครับว่าเรามีพฤติกรรมที่น่าจะหลีกเลี่ยงภาษีซึ่งอันเนี้ยไม่ดีแน่นอนดังนั้นใครที่บอกว่าไม่ถูกส่งให้เข้าใจใหม่นะครับถ้าถูกตรวจเมื่อไหร่อาจจะเป็นปัญหาได้ครับทีนี้อันสุดท้ายเนี่ยคือคำว่ายื่นภาษีนะครับคำว่ายื่นเนี่ยนะครับมันเป็นหน้าที่ของผู้มีเงินได้ครับซึ่งกฎหมายเนี่ยเขาก็จะกำหนดหน้าที่การยื่นภาษีไว้ตามตารางนี้นะครับก็คือมีเงินได้เท่าไหร่ต้องยื่นภาษีและคำว่ายื่นเนี่ยก็เป็นหน้าที่ในการยื่นแม้ว่าจะไม่เสียภาษีก็ตามนั่นคือถ้ามีเงินได้ถึงเกณฑ์ที่กฎหมายกำหนดเช่นถ้าขายของออนไลน์รายได้ทั้งปีรวมกันเนี่ยมันเกิน หกหมื่น บาทแบบนี้ก็แปลว่าต้องยื่นภาษีแล้วแม้ว่า จะไม่มีหน้าที่เสียภาษีก็ตามครับทีนี้ลองมาคิดตัวอย่างกันนะครับสมมุติว่านายบักหนอมครับเป็นคนหนีภาษีแน่นอนแปลว่าเขาไม่ยื่นภาษีเนาะแล้วเขาก็พยายามทุกวิถีทางที่จะไม่ให้ธนาคารส่งข้อมูลให้สรรพากรดังนั้นสองอันเนี้ยเขาไม่โดนส่งแต่ว่าวันใดวันหนึ่งครับสรรพากรอาจจะมาตรวจคุณบักหนอมนี้ได้เพราะว่าถ้ามีข้อมูลที่ชัดเจนว่าคุณบักหนอมนี่เขาเลี่ยงภาษีแบบนี้โดนตรวจได้แน่นอนนะครับซึ่งไม่ถูกส่งก็โดนตรวจได้เพราะมีข้อมูลอื่นและไม่ยื่นภาษีเนี่ยมันก็ยิ่งชัดเจนด้วยว่าพฤติกรรมเนี่ยหลีกเลี่ยงภาษีดังนั้นถ้าในเคสนี้เนี่ยคุณบักหนอมถูกตรวจคุณบักหนอมโดนหนักแน่นอนครับส่วนในเคสนึงนะครับเปรียบเทียบให้เห็นความแตกต่างแบบชัดเจนไปเลยสมมุติว่าคุณบักหนอมเนี่ยนะครับเขาไม่ได้หนีภาษีมีการยื่นภาษีที่ถูกต้องตามกฎหมายเลยแล้วก็เขาก็ไม่ได้ทำการกระจายบัญชีไม่ได้แบบไปแยกบัญชีไปทำอะไรเลยก็อยากส่งก็ส่งไปจำนวนเงินถึงจำนวนครั้งถึงอยากส่งส่งไปเลยไม่มีปัญหาจะเห็นว่าถูกส่งนะแล้วก็ยื่นภาษีด้วยซึ่งถ้าเกิดสรรพากรตรวจสอบข้อมูลครับแล้วพบว่ามีข้อมูลถูกส่งไปจริงแล้วก็มีการยื่นภาษีด้วยข้อมูลมันสอดคล้องกับข้อเท็จจริงที่คุณบักหนอมเขาทำธุรกิจเนี่ยแบบนี้เนี่ยก็ไม่ได้แปลว่าคุณบักหนอมจะถูกตรวจถูกไหมครับเพราะว่าทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วถ้าเกิดตรวจสอบข้อมูลแล้วพบว่าข้อมูลมันไม่ได้มีพฤติกรรมหลีกเลี่ยงภาษีหรือมันไม่ได้บ่งชี้ว่ามีการหนีภาษีแบบนี้เนี่ยคุณบักหนอมเขาก็จะไม่ถูกตรวจสอบยังไงล่ะครับเอาละครับสรุปกันทั้งหมดนะครับดังนั้นสำหรับคนที่กลัวถูกส่งข้อมูลให้สรรพากรเนี่ยพี่หนอมอยากจะสรุปประเด็นสั้นๆนะครับว่าสิ่งสำคัญเนี่ยมันไม่ใช่แค่การถูกส่งข้อมูลหรือว่าหลีกเลี่ยงไม่ให้ส่งข้อมูลครับแต่มันคือคำถามว่าเรามีข้อมูลของธุรกิจถูกต้องหรือเปล่าถ้าเรามีข้อมูลธุรกิจถูกต้องแล้วก็ยื่นภาษีถูกต้องด้วยเนี่ยเราก็ไม่จำเป็นต้องกลัวว่าจะถูกส่งหรือไม่ถูกส่งครับเพราะสุดท้ายแล้วมันไม่มีอะไรที่เราต้องกลัวนั่นเองครับสิ่งสำคัญจริงของเรื่องนี้ครับมันคือการรู้ข้อมูลธุรกิจครับแล้วก็เอาข้อมูลนี้มาใช้ตัดสินใจอย่างถูกต้องครับว่าเรามีรายได้เท่าไหร่มีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่จัดการบัญชีให้ถูกต้องเนี่ยเอาจริงๆมันสำคัญกว่าการถูกส่งข้อมูลอีกครับดังนั้นไม่ต้องกลัวไปครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับสุดท้ายฝากทิ้งท้ายไว้ครับทั้งหมดเป็นความเห็นส่วนตัวของพี่หนอมที่มีให้กับเรื่องนี้นะครับใครจะเลือกแบบไหนจะหลบจะหนีหรือว่าจะทำยังไงให้ไม่ถูกส่งเนี่ยก็เป็นเรื่องของแต่ละคนนะครับเลือกวิธีการที่ตัวเองสบายใจแต่ว่าสิ่งที่ต้องรู้ก็คือว่าการที่คุณไม่ทำถูกต้องตามกฎหมายแปลว่าคุณมีความเสี่ยงและสุดท้ายแล้วคนรับความเสี่ยงเนี่ยก็คือตัวของเรานั่นเองครับทั้งหมดนี้ครับก็คือรายการภาษีออนไลน์ครับตอบคำถามและแชร์เทคนิคจัดการภาษีเจอกับพี่หนอมเป็นประจำครับทุกวันอาทิตย์เวลาสองทุ่มทาง ไลน์ แอท TAXBugnoms นะครับอย่าลืมกดติดตามกันไว้นะครับแล้วก็ติดตามคลิปใหม่ๆของพี่หนอมเนี่ยได้ในช่องทาง ไลน์ แอท TAXBugnoms ด้วยเช่นเดียวกันครับแล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ